สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ทันไรก็เดือนกุมภาแล้วนะคะ แล้วเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ แล้วก็ชิ้นงานที่อ้อนจะมาสอนวันนี้นะคะ ก็เป็นชิ้นงานที่ เกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ เพื่อนๆเคยรู้จักพระลักษมีไหมคะ พระลักษมีเป็นเทวีแห่งโชคลาภความรัก และก็ความสมหวังค่ะ ซึ่งอ้อนก็ได้นำ character ของพระลักษมีนะคะ มาออกแบบค่ะ ออกแบบเป็น2แบบนะคะ ก็คือ เป็นที่พันสายค่ะ ก็คือเราสามารถนำสายชาร์จ หรือว่าสายไฟสายอะไรก็ได้นะคะ มาพันได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกแบบนึงนะคะ ก็จะเป็น พวงกุญแจค่ะ ก็คือ1แบบนะคะ จะสามารถทำได้ทั้ง เป็นที่พันสายไฟแล้วก็เป็นทั้งพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้อนก็นำพระลักษมีเนี่ยมา collab กับ ตัว Zodiac นะคะ หรือว่า นักษัตรต่างๆนะคะ ทั้ง 12 นักษัตรค่ะ เพื่อ ให้เจาะจงไปเลยว่าเอาให้กับ คนนักษัตรอะไรนะคะ หรือว่าชอบคนรักนักษัตรอะไรค่ะ ไปดูกันค่ะว่าแต่ละดีไซน์นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ปีแรกเลยนะคะ ชวดหนูค่ะ ฉลู วัวนะคะ ขานเสือค่ะ ปีเถาะนะคะ กระต่าย มะโรงงูใหญ่หรือว่าปีมังกรนะคะ มะเสงงูเล็กค่ะ มะเมียม้า มะแม่แพะนะคะ ปีวอกค่ะ ลิง ละกาไก่นะคะ ปีจอค่ะ ปีเกิดของอ้อนเองนะคะ ปีหมาค่ะ แล้วก็ปีสุดท้ายนะคะ ปีกุล ปีหมูค่ะ ซึ่ง ทั้ง 12 นักษัตรกับพระลักษมีเนี่ย จะสามารถทำได้ทั้งเป็นที่พันสายไฟ พันสายชาร์จ หรือสายต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นทำเป็นพวงกุญแจก็ได้ค่ะ ซึ่งอ้อนก็ ทำดีไซน์เหล่านี้นะคะ ซึ่งมันเกี่ยวกับการพันผูกนะคะ ซึ่งเอามาเป็น กิมมิคในการทำดีไซน์นี้ค่ะ เพื่อให้แบบพันผูกความรัก แบบให้สมปรารถนานะคะ หรือว่าความรักที่เข้ามาอย่างอัศจรรย์ค่ะ เอาละค่ะ เตรียมอุปกรณ์กันหรือยังคะ จักรปักเปิดหรือยังเอ่ย แล้วก็ ไฟล์พร้อมแล้วนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มีตัวหนังค่ะ ไม่ต้องหนามากนะคะ ประมาณ 0.5 ถึง 1 มิลค่ะ กระดุมสแนปนะคะ 1 ชุดค่ะ ส่วนถ้าเป็นพวงกุญแจนะคะ จะต้องเป็น มีหมุดตอกนะคะ ส่วน โซ่ ไข่ปลาตัวนี้นะคะ ใครจะใช้ก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นใช้สายห่วงอื่นๆแทนก็ได้ค่ะ ดีไซน์นี้นะคะ หวังว่าอีกไม่กี่วันนะคะ จะ 14 กุมภาแล้วนะคะ ปีนี้ 14 กุมภา 2024 นะคะ หวังว่าทุกคนจะ สมหวังในความรักนะคะ กับพระลักษมีเทพแห่งความรักค่ะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ภาพที่เห็นอยู่นะคะ เป็นลายพระลักษมี กับปีชวดนะคะ ปีหนู เลื่อนลงมานะคะ จะเห็นว่า มี layer สำหรับการปักนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูมีหลายสีนะคะ แต่ว่าเป็นสีที่ซ้ำๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ใช้แค่ประมาณไม่กี่สีค่ะ แต่ว่าเป็นสีที่ซ้ำกัน และ layer สุดท้ายนะคะ จะเป็น layer สำหรับการปักประกบค่ะ เราจะทำการใช้กระดาษรองปักนะคะ แบบตัดค่ะ ในการปักครั้งนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้ตัวหนัง pu หรือว่า PVC ก็ได้นะคะ ในการ ทำงานนะคะ แนะนำให้ใช้หนัง pu นะคะ ในการทำงานเพื่อความสวยงามค่ะ เอาละค่ะ พอเราขึงกระสะดึงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหนังวางลงไป บนกระดาษรองปักแบบตัดนี้นะคะ ให้เราวางหนังนะคะ เอาด้านถูกขึ้นนะคะ อันนี้เป็นหนังด้านผิดเนาะ ตัวนี้จะเป็นหนังด้านถูกค่ะ ให้เราวางหนังด้านถูกขึ้นมานะคะ อาจจะใช้สกอตเทปหรือว่าวางไว้เฉยๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครกลัวหนังเคลื่อนนะคะ ก็สามารถใช้สกอตเทปแปะยึดไว้ได้ค่ะ เราจะเริ่มจากการปักลวดลายกันเลยค่ะ เมื่อปักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปักประกบค่ะ เดี๋ยวเราจะสอดหนังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เข้าไปใต้สะดึงค่ะ ทำการกรอด้ายบนนะคะ ที่เราจะใช้ปักประกบให้เป็นด้ายล่างค่ะ ก่อนที่เราจะทำการปักประกบนะคะ เราจะกรอด้ายบนสีที่เราต้องการปักประกบนะคะ ให้กลายมาเป็นด้ายล่างด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ แล้วก็ใช้ทดแทนด้ายล่างไปเลยนะคะ สอดหนังอีกชิ้นเข้าไปนะคะ ให้ด้านผิดประกบ กับด้านผิดของตัวหนังใต้สะดึงค่ะ เช็คดูให้ดีว่า บริเวณที่เราจะปักประกบครอบคลุมแล้วหรือยังนะคะ ทริคและก็เทคนิคนะคะ เพื่อไม่ให้หนังเคลื่อนนะคะ ตอนปักนะคะ เราควรที่จะ ทำการ บวกฝีเข็มนะคะ ไปอีก1ฝีเข็มค่ะ แล้วทำการเช็คอีกครั้งนะคะว่า บริเวณที่เราจะปักประกบ ครอบคลุมแล้วหรือยังค่ะ จากนั้นเราก็ทำการปักประกบได้เลยค่ะ จะเห็นว่าอ้อนใช้ด้ายบนสีเดียวกันกับด้ายล่างเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการปักประกบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ตัดเผื่อตะเข็บนะคะ โดยรอบประมาณ 2 มิลลิเมตรค่ะ นำชิ้นงานออกจากสะดึงได้เลยนะคะ อ้อนจะใช้กรรไกรเล็กๆแบบนี้นะคะในการตัดค่ะ เพื่อให้เข้าตรงมุมได้สะดวกมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการตัดเผื่อตะเข็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตอกกระดุม snap นะคะ ที่ทางด้านซ้ายและด้านขวาของตัวชิ้นงานค่ะ อุปกรณ์ในการตอกกระดุม snap นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกระดุม snap นะคะ คู่ของตัวเมียนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนคู่ของตัวผู้จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ในการเจาะและตอกนะคะ ก็จะมีตัวเจาะค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะมีไว้สำหรับตอกกระดุมตัวผู้ค่ะ ควรจะมีอุปกรณ์รองในการตอกนะคะ อย่างเช่นเขียงค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะต้องมีค้อนค่ะ ควรจะเป็นค้อนที่มีน้ำหนักนะคะ ในการตอกค่ะ ก่อนอื่นเราจะทำการเจาะนำก่อนค่ะ โดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ เจาะให้ห่างจากตรงขอบของชิ้นงานนะคะ ฝั่งซ้ายและขวา ประมาณ 0.7 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะทำการตอกกระดุมตัวเมียตรงบริเวณนี้นะคะ ให้ใส่ตัวที่เป็นลักษณะเป็น หมุดแบบนี้นะคะ ไว้ด้านบนค่ะ ด้านล่างนะคะจะเป็นลักษณะของ ตัวที่เป็นคู่ของเขานะคะ จะเป็นลักษณะเป็นรูแบบนี้ค่ะ ประกบเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะใช้อุปกรณ์รองตอกนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในการรองตอกค่ะ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ ในการ ตอกกระดุมตัวเมียค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการต่อค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกระดุมตัวผู้นะคะ เราก็จะทำการ เอา กระดุมตัวผู้นะคะ ที่เป็นลักษณะชิ้นแบบนี้นะคะ ไว้ด้านบนค่ะ ด้านบนชิ้นงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ ให้นำลักษณะ คู่ของเขาที่เป็นเดือยแบบนี้นะคะ ไว้ข้างล่างค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวตอกสำหรับกระดุมตัวผู้ค่ะ ให้เราทำการตอกได้เลยนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เราก็ทำการตอกได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับที่เก็บ สายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย USB หรือว่าสายชาร์จต่างๆค่ะ วิธีใช้นะคะก็จะใช้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จะใช้รวบเก็บสายนะคะ ให้เป็นระเบียบค่ะ ไม่ให้พันกับสิ่งของในกระเป๋าเรานะคะ หรือว่าไม่ให้พันกับสายชนิดอื่นๆค่ะ ทั้งสองดีไซน์นะคะ ที่พันสายนะคะ แล้วก็พวงกุญแจนะคะ ขั้นตอนการปักจะเป็นขั้นตอนเดียวกันเลย แต่ว่า ในส่วนของ ตัวพันสายนะคะ เราจะตอกกระดุมสแนปค่ะ แต่ว่าตัวที่เป็นพวงกุญแจนะคะ เราจะตอกหมุดค่ะ เราจะพับห่วงลงมานะคะ แล้วก็ตอกหมุดค่ะ ส่วนพวงกุญแจขึ้นอยู่กับดีไซน์ของแต่ละคนนะคะว่า มีอุปกรณ์ประเภทไหนนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่อันนี้อ้อนใช้เป็นห่วงไข่ปลานะคะ สีเงินค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะทั้งสองแบบนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จะทำให้แฟนจะทำให้เพื่อนที่กำลังอยากจะสมหวังในความรัก หรือว่าทำจำหน่ายก็ได้นะคะ เผื่อใครที่กำลังมูพระลักษมีอยู่นะคะ ก็จะได้สมหวังดังที่ตั้งใจไว้นะคะ ในปี 2024 นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้อ้อนขอลาไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าพบกันใหม่ชิ้นงานอื่นๆอีกนะคะสำหรับวันนี้อ้อนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ สวัสดีค่ะ